วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ต นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วย นายชัชวาลฉายบุตร ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง นายอนุพงษ์วาวงมูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน นางสาวอมรรัตน์ชูสะน้อย พาณิชย์จังหวัดแม่ฮ่องสอน และนางนัยนภัส สังคนุกิจ พาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่ ได้ร่วมกันแถลงข่าว เตรียมจัดงานแสดงนวัตกรรม และจำหน่ายสินค้า หรืองาน Lanna Expo สองพันยี่สิบสาม ซึ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามถึงเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้ ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ จังหวัดเชียงใหม่ การจัดงานแสดงนวัตกรรม และจำหน่ายสินค้าหรืองาน Lanna Expo สองพันยี่สิบสาม เป็นงานที่กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่ง ซึ่งประกอบด้วยจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง และแม่ฮ่องสอน ได้บูรณาการร่วมกันดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่อง และเป็นการต่อยอดความสำเร็จจากทุกปีที่ผ่านมา โดยในปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด บี ซี จี Creative ล้านนา เพื่อส่งเสริมศักยภาพของผู้ประกอบการในกลุ่มจังหวัด ให้เกิดการเติบโตทางการค้าและการลงทุน สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ เพิ่มโอกาสในการสร้างงาน และกระจายรายได้สู่ชุมชน สินชัยพัชรธนาพร เรียบเรียง วริศราทินนา รายงาน